Patch Note ห้าจุดศูนย์สี่ ออกมาแล้วนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เติม วี อาร์ Point ที่ร้าน RichMan Shop เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียงแอดไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ หรือเติมที่หน้าเว็บ richman shop dot com ได้เลย และทางร้านก็ยังเติมเกมอื่นได้อีกหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apex Legends Mobile พับ จี Mobile หรือว่า อาร์ โอ วี skin ดีของมันต้องมีไม่เติมไม่ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ในตอนนี้ Valorant ก็ได้เดินทางมาอย่างยาวนาน และตอนนี้ก็สิ้นสุด episode ที่ ห้า Act ที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังเข้าสู่ Act ที่ สอง และเวทีการแข่งขัน Valorant Champion Tournament หรือว่า วี ที ซี สองพันยี่สิบสอง ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดในเดือนกันยายนนี้ พร้อมกับเปิดตัว skin Valorant Champion Bundle ใหม่ โดยสีทองสีแดงนี้ทำให้เรานึกถึงสิ่งของบางอย่างที่เราคุ้นเคย และใน patch note ห้าจุดศูนย์สี่ นี้ก็ได้ปล่อยรายละเอียดมาให้พวกเราได้ทราบกันแล้วนะครับ ว่าจะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมและวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับ patch note ห้าจุดศูนย์สี่ นี้ เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนหน้าจอ home screen ภายในเกม เพื่อต้อนรับกับเวที Valorant Champion อลังการงานสร้างอย่างเป็นทางการ โคตรสวยเลยครับฉากนี้ แต่สำหรับในเรื่อง agent นั้น ยังไม่มีข้อมูลการ buff หรือว่า nerf agent ใดๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ที่เราจะไม่ได้ยินการถูก nerf ของ Jett หลังจากที่ main Jett นั้นได้ปวดใจกันมาหลาย patch แล้วแต่สำหรับคราวนี้จะมีการแก้ไข bug ของโยรุอีกแล้วครับท่าน เมื่อไหร่จะจบสักทีกับ bug ของ agent คนนี้เนี่ย ก็คือก็จะแก้ bug การแสดงผลที่ไม่ตรงกันของ skill Gatecrash ระหว่างบนพื้นจริงๆในเกมกับบน minimap นะครับ แก้ไขให้ตรงกัน และ topic ใหญ่ของ patch นี้ก็คือระบบ Crosshair หรือว่าเป้ายิงนั่นเองนะครับ หลังจากที่มีระบบ Copy Code มาใส่เป็นโปรไฟล์ทั้ง สิบ โปรไฟล์ พวกเราก็แทบจะไม่สนใจยิงปืนกันแล้วนะครับ วันๆมัวแต่เล่นเป้ากันทั้งวันเลย แต่ว่าสำหรับระบบ Copy อ่ะมันมีปัญหาครับ เพราะว่าเราจะต้องไปหาโค้ดจากนอกเกม หรือว่าต้องให้เพื่อนส่งทางเฟซบ้างทาง Discord บ้าง เพื่อนำโค้ดมาใส่ในเกม เพราะว่าช่องแชทมันใช้คำสั่ง Ctrl C ไม่ได้ ทำให้ส่งโค้ดในเกมไม่ได้ครับ ต้องไปหาโค้ดมาจากด้านนอก หรือว่าเวลาเราตายแล้วเจอเพื่อนร่วมทีมเป้าสวย แล้วเราอยากได้เป้าของเขา มันก็จะยากครับ เพราะเราไม่รู้จะไปขอคนนั้นยังไง เพราะเราไม่ได้มีเพื่อนหรือว่า contact ส่วนตัวกับเขา ปัญหาเหล่านี้ Riot ได้แก้ไขให้เราแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Patch Note ห้าจุดศูนย์สี่ นี้ สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาเกี่ยวกับเป้าก็คือ หนึ่ง ครับ เมื่อเราตาย และเรากำลังดูเพื่อนร่วมทีมเล่นอยู่ แล้วเป้าของเพื่อนดันสวยถูกใจหน้าเซตหยอ เราก็สามารถพิมพ์คำสั่ง Copy เป้าได้เลยครับ ซึ่งนั่นก็คือ slash crosshair เว้นวรรค copy กด enter หรือว่า slash แล้วก็ cc กด enter เมื่อ Enter คำสั่งเรียบร้อย Crosshair ของคนที่เราดูอยู่ ก็จะถูก Import เข้าสู่โปรไฟล์ใหม่ของเราทันทีเลยครับ โคตรเจ๋ง บอกเลยครับ ตอนนี้ไปเจอใครเป้าสวย slash cc ก็เซตหย่อเป้าเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ สอง เพิ่ม Crosshair Profile จากเดิม สิบ โปรไฟล์ เป็น สิบห้า โปรไฟล์ครับ ข้อ สาม สามารถตั้งค่าเพื่อเปลี่ยนเส้นเล็งแนวนอนและแนวตั้งแยกกันได้นะครับ และที่เจ๋งสุดก็คือข้อ สี่ สามารถเปลี่ยนสีเป้าได้ทุกสีตามที่เราต้องการเลยครับ ผ่านระบบ Hex Color Code ซึ่งระบบสี Hex Color นี้เป็นระบบที่สากลได้ใช้กันในโปรแกรมต่างๆครับ ทั้ง Photoshop หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยไปเห็นเป้าสีม่วงเรืองแสงที่เพื่อนผมได้ใช้ บอกเลยครับโคตรสวยอยากได้มาก แต่พอไปหาข้อมูลตามที่ต่างๆ ก็พบว่าต้องใช้โปรแกรมข้างนอก ผมนี่ไม่กล้าใช้เลยครับ เพราะว่ากลัวโดนแบน และถ้าทำคลิปออกมาบอกเพื่อนๆก็กลัวเพื่อนๆโดนแบนไปด้วย คงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเลยครับ ถ้าเป็นแบบนั้น แต่สำหรับระบบใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานี้ บอกเลยครับ งานนี้บันเทิงเริงใจแน่ๆสำหรับคนสายเล่นเป้า ต้องไม่พลาดครับงานนี้ สามารถไปตามที่ Facebook แฟนเพจ BoonBooGaming ได้นะครับ ทำข้อมูลออกมาเป็นภาพจะไวกว่าวิดีโอมากๆเลยนะครับ ไปติดตามกันได้ และเพื่อนๆคิดว่าระบบเป้าที่จะเพิ่มเข้ามานี้ น่าเล่นขนาดไหน หรือว่าเล็งสีเป้าสีอะไรไว้ สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยครับที่ช่องคอมเมนต์ และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ